เอาละครับกลับเข้าสู่สัญญาณถ่ายทอดสดในรุ่นของ C15 JO Racing นะครับ เราก็จะทำการแข่งขันกันทั้งหมด 7 รอบสนามนะครับ พี่ป๊อป
ครับผมกลับเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ถามนะครับว่า น้าหนุนไปไหนครับน้าหนุนป่วยนะฮะน้าหนุนยังป่วยอยู่นะครับ ส่งแรงใจให้น้าหนุนด้วยนะครับตอนนี้ผมก็มานั่งพากอยู่กับน้องฟาอีทนะครับ
ครับผมถ้า
น้าหนุนป่วยอยู่นะครับก็ส่งกำลังใจให้น้าหนุนหายไวๆนะครับ ในรุ่นนี้นะรถเยอะทีเดียวนะที่ดูรายชื่อตรงนี้ประมาณสักกี่คันนะ
32 คันได้ครับพี่
โอ้โห32คันเยอะอะไรประมาณนั้นนะฮะเยอะจริงๆฮะล้นกิจกันเลยทีเดียวนะครับ นะ เดี๋ยวรอเขาเข้าสนามแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะไปน้อง
รอจัดตำแหน่งกันนิดนึงครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราก่อนครับ
แหมผมต้องขอขอบคุณอันดับหนึ่งเป็นโตโยไทยนะครับ Schaeffler ชิ้นส่วนยานยนต์คุณภาพสัญชาติเยอรมันครับ Isuzu พลานุภาพไร้ขีดจำกัดครับ Wise Automotive Liquid BRC Racing Cut Akana CarBonWizard PTT Lubricant R7 High Quality 2 นะครับ กิฟบายต่อสยาม ECU Shop ครับ ผ้าเบรก Nectar Nitto Racing Performance ครับ
ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับอ่ะมาครับใครรักใครชอบใครครับเชียร์เข้ามาครับในรุ่นนี้นะครับ C15 เนี่ยครับก็จะแบ่งเป็นคลาสครับไม่ว่าจะเป็น Open class A class B class C นะครับโอ้โหน้องจ๋า
โอ้โห
โอ้โหล่อนจริงๆเลยโอ้โห อย่างนี้ชอบจริงๆครับน้องครับระวังตากล้องให้ดีนะครับ
ตากล้องนี่ตัวอันตรายครับแหม
ตากล้องอันตรายสุดนะฮะนี่ฮะโอ้โหสาวสวยจาก BRD ฮะบางมดเลสซิ่งฮะ โอ้โหดูนะฮะเป็นไงฮะถ่ายซะจนมือไหวเลยฮะเป็นไงล่ะยกไม่ไหวเลยเป็นไง แล้วก็มาถ่ายยอดหญ้าให้ดูโอ้โห
นี่ครับ
อะไรเนี่ยฮะ มูเขาชื่ออะไรฮะ มูหมีเหรอ
มูหมีเหรอครับ
จริงเหรอฮะ
555ครับ
เขามีชื่อนี้จริงๆเหรอฮะ คุณพิมพ์ผิดหรือเปล่าฮะ
นามสกุลมีไหมครับ
เดี๋ยวรอดูครับเข้ามานะครับอ่ะใครเป็นกองเชียร์ใครนะครับที่ไหนอย่างไรครับเข้ามาครับในรุ่นนี้นะครับ พี่ยับมิล่าครับสวัสดีครับพี่ยับเชียร์มิล่าเข้ามานะครับพี่ยับมิล่า นะครับคุณต๊อกแต๊กก็บอกเชียร์คุณนกครับคุณนกสู้ๆครับ เชียร์เสียรูปครับ เชษแยมครับบอกพี่นกสู้ๆครับแหมเชษแยม ผมบอกเลยรุ่นนี้นะครับคาขับก็จริงนะครับแต่ไม่ใช่รถบ้านนะครับมันคือรถแข่งนะครับ เห็นจะเป็นรถที่ ใช้เหมือนอยู่บ้านจริงๆไม่มีอะไรเหลือแล้วนะครับข้างในเราต้องมีอะไรติด
เดี๋ยวดูกันครับ
roll bar ใช่ไหม
ติดโลบาครับ
ต้องมี roll bar นะครับ safety belt นะครับหลายๆคันเลยทีเดียวนะครับ โอ้ไม่ใช่ใครครับ125ครับ
เป็นนรัศมีอภิวาทครับผม
โอ้โห อากิโกะนี่เองครับสวัสดีครับลุงเนสครับนี่ฮะแหมแล้วใช้ชื่อหมูหมีโถ
มูมีไหนนี่
นะฮะ น้องเนสครับอาคิโกะครับบอกเลยครับคนนี้ไม่ธรรมดาเด็กคาร์ดครับ จากโกคาร์ดนะครับเดี๋ยวดูนะครับ กับวีออสของเขาคันนี้ครับ
โอ้โหสตาร์ทในลำดับที่1เลยนะครับ
นะครับ ดูฝีไม้ลายมือคนนี้ให้ดีครับ
นี่ครับ อันนี้ครับจากไว้เพราะรักรถจึงไว้ใจนะครับแหม
ครับผม
เป็นกิตติรัตน์คชมหิตครับผมโอเค
ชื่อคุณโน้ตนั่นเองนะครับนั่นแหละครับ
คุณโน้ตครับสปอนเซอร์ของเราครับ
นี่ครับสวัสดีครับคุณโน้ตครับสู้ๆครับกิริรัตน์คัชมหิตครับจากไว้นะครับผู้บริหารจากไว้ครับลงมาขับเองเลย
สู้ๆครับผม
นะครับ นะฮะ ไป3 นาทีครับทีมงานออกครับเหลือ mechanic ไว้1
นะครับ147คชาพันธ์แสนงามครับผม
นี่แหละครับซอโซ่ครับซอโซ่ครับคาเฟ่ครับแหมถ้าคุณนี่
สระบุรีครับผม
นะพี่น้องชาวสระบุรีครับช่วยไปหาเขาหน่อยนะฮะ ไปอุดหนุนเบเกอรี่ coffee เขาหน่อยนะฮะถล่มเลยฮะที่สระบุรี
อันนี้ครับ193เปาโลโลมาครับผม้
โอ ฮัลโหลพอโร นะครับ สู้ๆครับพอโร
Fighting นะ
fighting ด้วย Never give up ครับ
นั่นนี่ครับ192ทศพลโกศลานันท์ครับผม
กิจสตาร์ทที่6นั่นเองสู้ๆครับทศพล หล่อทะลุหมวกจริงๆครับอยู่ในรุ่น open นะ ต่อไปกิจสตาร์ทที่7ครับ
เป็น อรุณปั้นโตนะครับนี่ครับ EVO ครับ
102ครับ102ครับวิรัตกันเกตครับ วิรัตกันเกตนะครับ
ขออภัยครับเป็น
สู้ๆครับวิรัตแหมรถคุณนี่นะถ้ารถจำผมจำไม่ผิดว่าวิรัตนี่จะขับกับผู้หญิง2คนนะครับ จะมีน้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งครับ มาครับหมายเลข146ครับนี่นะครับตาอรุณแล้วครับ
ครับเป็นครับอรุณปั้นโตครับผม
นี่อรุณปันโตครับโอ้โหแก๊ง พี่เอิร์กนะจะอยู่กับพี่เอิร์กวัชรปานิชนะครับ ต่อไปครับกิจสตาร์ทที่9ครับ หมายเลข144อ่านไปเลยครับ
144เป็นคริสพารัมนะครับ
นี่108ครับมาตรงนี้
นี่ครับ วัลลบวงภูทรครับผม
ฮัลโหลวันลบ TKS สู้ๆวันลบนั่นแหละวันลบหมวกสวยมากเลยนะฮะ ต่อไปครับหมายเลข11ครับขวัญใจมหาชนครับนี่แหละครับมาแล้วครับ101ครับ
อธิชัย
อาทิชัยชนะคน CN ลูปโอ้โห
มา
รถเสร็จเมื่อวานครับ <laughs> มาทันจนได้ครับกองเชียร์ CN ลูปครับหลังคาบ้านนะครับหลังคาโมเดิร์นสไตล์ต้อง CN ลูปอะ เดี๋ยวมาดูเขาขยี้คันเร่งฮะ โอ้โห
โน่ครับ
คันนี้ครับ
188ครับบัลลังก์สู่สุขครับผม
โอ้พี่หลามของผมเองครับขอบคุณกล้วยหอมพี่หลามครับบัลลังก์สู่สุขครับนี่ครับ มินิครับมินิ โอ้โห มีล่าเขาเรียกมีล่าเจ้าฉลามนะครับฉลามน้อยมีล่าครับ 119ครับใครครับ
119ครับวิสุธรรมดวงแก้วครับผม
นี่ครับวิสุทธรรมดวงแก้วสู้ๆครับผม
สู้ๆครับพี่
นี่
เอาใจช่วยครับ
โอ้โหซีนรูป คุณก็ยังมานะกองเชียร์คุณเยอะมากเลยนะ
และนี่ครับ
นี่ 28ใครฮะ
28เป็น สุณัฐพงษ์มาลัยศรีครับผม
นี่ฮะคุณต้องนั่นเองครับจากบัมเลอร์ครับนิ้วกุดอีกแล้วครับแก๊งนิ้วกุดนะโอ้โหบัมเลอร์ส่งเข้าประกวดนะ โอ้โหแก๊งบัมเลอร์นี่เขานิ้วกุดหมดนะฮะ
รอบนี้มากันเยอะนะครับสำหรับบัมเลอร์ครับผม
มาเยอะเลยครับคุณต้องนะครับขับเองแต่ก่อนเป็นผู้จัดการทีมครับตอนนี้โดนไล่มาขับบ้างนะครับกับรถคันใหม่ครับหมายเลข28จากแจ๊สของเขาครับ
แหม สนามนี้นี่ผู้จัดการแข่งกันเยอะนะพี่
ถูกต้องครับเพราะเริ่มไม่แข่งไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวจะตกงานกันหมดนะครับผู้จัดการต้องแข่งครับ เอาต่อไปครับต่อไปเลย
ต่อไปครับเป็น143พงศิษฐ์พิลึกครับผม
คุณพงศิษฐ์
และต่อมาเป็น199
กิจสตาร์ทที่16ครับ199รัชชานนท์
รัชชานนท์ธรรมธิวัฒน์ครับ
กิจสตาร์ทต่อไป
เป็น173ธนพลกมลศรีครับ
กิจสตาร์ท
และกิจสตาร์ที่17นะครับเป็นวัชระปณิตนะครับ
นี่ครับพี่เอิร์คครับส้มการไฟฟ้าแอมซอยส่งเข้าประกวดครับ
และ
กิจสตาร์ทต่อไป
กิจสตาร์ที่18เป็นธีรพัฒน์พิมพาเรือกิจสตาร์ท
อ๋อหมูบินหมูบิน
ใช่ครับหมูบินนี้และกิจสตาร์ทที่19เป็น141วิบูลย์พลตื้อนะครับผม
พี่บุญบนตื้อ ต่อไปครับ
และ 20เป็นสราวุธชัยโกศลครับ21เป็น120ประกรณ์มณีรัตน์
โอ้ยโปตอนขวัญใจมหาชนจากเก่งเซอร์วิสครับประกรณ์มณีรัตน์
และ22เป็นจาตุรนต์ป่วนศรี182ครับผม
ครับผม
23เป็น181เจนรงค์ขันมณี
กิจสตาร์ทต่อไป
24 148อดิศักดิ์บัวสาย
อ๋อ
25 189เอกศักดิ์นุสายรำครับ
ครับผม
26 153พิเศษกับวิเศษ
ครับผม
27 109รักเกียรติน้อยโสภา28อนิรุตตีทอง
ครับผม
29ธีรนาถศิลาคุปครับ30อำนาจสิริพงษ์วุฒิ
ใจเย็นๆครับค่อยๆอ่านไป
31เป็น110อภิชาติหานชัยครับ32 137สุชน
โอ้โห
เกตตชนครับผม
จาก CEO ครับ สุชนเกรตตระชนนี่ไปอยู่อ๋อไม่ได้มา qualify หรือเปล่า นะครับลงไปอยู่ตรงนั้นเลยนี่ฮะรถสวยๆเพียบเลยครับในรุ่นนี้นะครับ
นะครับ45โจเรซิ่งครับผม
ใช่ใช่เขา เรียกว่าจะมีคลาสนะครับเดี๋ยวเราก็ดูนะเขาก็ติดสติ๊กเกอร์กันนะครับผมก็พยายามจะดูให้ถ้า open ก็สีมันออกชมพูชมพูนะ class A ก็น้ำเงินนะ
ผมก็
class B ก็สีเทา
พยายามมองครับ
class C สีอะไรเหลืองๆนะครับ มันก็มันมองอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่หรอกครับ
นี่ครับนี่ทีมงานครับกราฟิกจากทีมงาน V6 นะครับแหม
สุดยอดนะ เอาพิมพ์มาครับกองเชียร์ใครมาครับอะไรนะครับผมโอ้ดูคุณสาโรจน์นะคุณสาโรจน์บอก192 192ใครอ่ะ เดี๋ยวผมดูก่อนดิ ชื่อ192เหรอ ผมมองไม่ทันอ่ะ ชื่อมันเยอะนะครับ
92เป็นทศพลโกศลานันท์ครับผม
อ๋อเหรอฮะเขาบอกผัวน้องก้อยสู้ๆเหรอครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูฮะเดี๋ยวมาดูครับ
ครับ7รอบสนามนะครับ
นั่นแหละ7รอบสนามครับคุณเกมนะครับการออกตัวนะครับ หมายเลข55 555นะครับจริงๆน้องเนสนะเขาชื่อน้องเนสนะครับ แต่ผมไม่งงว่าชื่อทำไมมันขึ้นมาเป็นงั้นนะครับ
หมูหมีหมูหมี
มูหมี นะครับจากอากิโกะนะฮะ แล้วก็คุณโน้ตนะครับคุณโน้ต นะฮะ ไป2 by 2ครับ จัดแถวครับ คุณเจสสิก้าลีบอกว่ามุมกล้องสวยมากขอบคุณครับ อ๋อ ผมรู้แล้วทำไมนิ้วกุดเขาบอกเป็น9นิ้วไงไม่ถึง10แหมบำเลอสุดยอดจริง พี่นกสู้ๆครับจาก AA ปีชาวุฒิชัยช่วยครับสวัสดีครับคุณเอ เดี๋ยวมาครับ safety car ดับไฟ safety car เข้า pit ครับเอาละครับคุมเกมโดย2คันหน้าครับ rolling start ครับเดี๋ยวมาดูกันครับ
เอาแล้วครับ เรียงกันมาแล้วครับ และจังหวะนี้สัญญาณไฟดับลงครับ
เอาละครับความมันในรุ่นนี้ครับ C15 ครับความมันรุ่นนี้ครับเอาละครับคนนี้นะโดดออกมานำเลยครับตรงนี้ครับโอ้โหคุณโดนครับจากไว้ครับ
โอ้โห จากไวส์
โอ้โหผู้บริหารจากไว้ครับขึ้นมานำครับ
โอ้โหสุดยอดครับผู้บริหารมาเองเลยนะครับ
นะและซอโซ่ก็ขยับขึ้นมาโอ้โห
โอ
คุณโด้ นคุณโดนโอ้โห ม้วนออกไปครับ
โห หมุนเลยนะครับจังหวะนี้
แรงเร็วไหมครับไวครับกลับเข้ามาได้ครับเอาตรงนี้ครับ
น่าเสียดายครับ ยังไปต่อได้ครับ
อันดับเปลี่ยนไปแล้วครับอันดับเปลี่ยนไปเดี๋ยวขยับกันดูอีกทีครับ
และกลับมาเป็น
อากิโกะกลับขึ้นมานำครับอากิโกะครับ
นรัศมีอภิวาทนะครับผม
นั่นแหละครับ ชื่อมาถูกสักที <laughs> นั่นแหละครับ นี่ครับมาแล้วครับนะรัศมีอภิวาทครับอันดับหนึ่งครับตามมาตรงนี้ครับนี่ครับเสียรูปครับเสียรูปแหวกลงมาแล้วครับโอ้โหเสียรูปโอ้ยแหมนี่ครับมาตรงนี้ครับเจ้าซอโซ่ครับซอโซ่ครับ
โอ้โหตีเอ็นลูก รัชพันธ์ครับ
โอ้โหคชาพันธ์แสงงามจากสระบุรีแล้วตรงนี้ครับไล่เรียงกันมานี่ครับผู้อันดับหนึ่งครับดูนะฮะหมายเลข125นี่จากคาร์นะครับโกคาร์ครับเยาวชนอายุ17ครับขึ้นมานะครับตรงนี้นี่ก็แพมกาลาดอีกหนึ่งคันครับก็มาครับ โอ้ นี่ครับหมายเลข125นะครับเยาวชนนะครับนี่ครับจากโกคาร์ครับ
เรียกว่าเยาวชนไทยนี่มีของกันทุกคนนะครับแหม
โอ้อายุ17ครับอายุ17นี่ผมยังโดดนี่อยู่เลยฮะเล่นลูกแก้วอยู่เลยฮะ
เกินไปพี่17เล่นลูกแก้ว
<laughs> เอาแล้วครับด้วยดูหลักสีกันบ้างครับดูหลักสีเอาไม่ใช่ฮะ <laughs> หมายเลข193ครับเปาโลว่ะเปาโลบอกไองงมากเลยเปาโลมาอยู่ในกลุ่มซอโซ่นี่ครับหมายเลข147ครับกระจาพันแสงงามครับอันดับ2อครับจากสระบุรีครับ
เปาโลโลมา ครับซอโซ่เค้กแอนด์คอฟฟี่นะครับแหม
นั่นแหละครับกระชาพันครับ และมาตรงนี้ครับ นี่เป็น อีกมุมหนึ่งนะครับ ยังไงครับมาแล้วครับอันนี้ครับมานี่หมายเลขอะไรมองไม่ทันเลย เปาโลนะครับเปาโลเป็นอันดับ3นะครับเปาโลแล้วตามมาด้วยวันลบนี่ครับวันลบบ๊อบบี้เนี่ยนะ
บ๊อบบี้ครับ
นั่นแหละครับวันลบครับ
เดี๋ยวยังไม่ห่างครับ
วันลบวงภูทรครับอยู่ในคลาส A นะครับ นะฮะ นี่ครับแจ๊สสีแดงนี่เป็นนักแข่งชาวต่างชาติครับ และก็ไล่ขึ้นมาครับนี่ครับซอโซ่เป็นอันดับ2นะครับคชาพันธ์นะครับ
เป็นรุ่นโอเพ่นครับ
เอาแล้วครับมาแล้วครับสีฟ้าครับมาแล้วครับเห็นไหมฮะเริ่มไล่เข้ามาแล้วครับหลังคาครับหลังคา CN Roof ครับโอ้โหอาทิชัยชนะคตครับ
CN Loop ครับ
รถเสร็จเมื่อคืนนะครับมาถึงตี 4 ตี 5ครับโอ้โหใจคุณสุดยอดจริงฮะ
นอนยังครับเนี่ย
เอาแล้วครับเจ้าฉลามบัลลังก์สู่สุขครับบัลลังก์สู่สุขอ้าวคุณโน้ตกลับมาแล้วคุณโน้ตกลับมาแล้วฉลามมาแล้วเอาแล้วครับพี่เอิร์กก็มาครับแหมถูกแก๊งจริงๆฮะ ถูกแก๊งจริงๆครับ แอมซอยมีล่าสุขุมวิท85ครับนี่ครับมีล่าครับพี่ยับมีล่าต้องเชียร์ครับแก๊งมีล่าของเขาครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาทั้งหมู่บ้านเลยนะครับกับC7K นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้
หมู่บ้านเพนกวินนะครับแหม
ใช่ครับ กี่รอบนะอันนี้พี่ลืมไปละ5 7 รอบ7 รอบ 7 รอบไปครับไปครับไปรุ่นทุ่งสง
เจ็ดรอบพี่ 7 รอบ
<laughs> มีมาเชียร์กันเยอะครับไปรุ่นทุ่งสง นะเน็กซี่ใช่น้องเน็กซี่หมายเลข125ใช่ใช่ ผมนี่เอามาแล้วครับตอนนี้มีขยับเข้ามาแล้วครับวัยรุ่นทุ่งสงครับมาแล้วครับหมายเลขนี่ครับมาแล้วครับวัยรุ่นทุ่งสงครับมาแจมครับแจมกับบ๊อบบี้ครับบ๊อบบี้หนีครับวัยรุ่นทุ่งสงครับดูครับ ไม่หลับไม่นอนครับทำแต่รถครับโอ้โหซีลูปครับโอ้โหดูการขับของซีลูปครับดูครับฝรั่งงงครับบ๊อบบี้บอกอะไรเนี่ยอะไรทำอะไรเนี่ย โอ้โหบ๊อบบี้จากเด็กสเตอร์ครับ โอ้โห193นี่เปาโลนะเปาโล โอ้โห แกดุเหลือเกินครับ นี่ครับบ๊อบบี้เปาโลบอกไอหนีก่อนแล้ว พวกยูทำอะไรบ๊อบบี้บ๊อบบี้กับนกมาแล้วครับนกซีเอ็นลูปครับนี่ฮะโอ้โห
โอ้โหมา
สุดจริงๆครับ
โอ้โหเรียบร้อยไปแล้วครับ
เพื่อนๆครับวัยรุ่นทุ่งสงครับดูวัยรุ่นทุ่งสงก็กลับสิครับ เอาแล้วครับมาเจอกลุ่มช้าเราจนไม่รู้แล้วใครเป็นผู้นำผู้ตามแล้วครับตอนนี้ครับกองนี้ฮะเอายังไงครับเนี่ยใครเป็นผู้นำผู้ตามครับมันรถเยอะจริงๆครับ30 กว่าคัน เอาแล้วครับเปิดกันไปมั่วซั่วกันไปหมดแล้วครับตรงนี้ครับเอาแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ
ไม่รู้ลายไหนเป็นลายไหนแล้วครับเนี่ย
โอ้โห เน็กซี่นี่ผู้นำนี่เน็กซี่ตามมาด้วยนี่ครับคชาพันธ์ตามมาด้วยเปาโลนะครับตามมาด้วยบ๊อบบี้ตามมาด้วยนกทุ่งสงแล้วครับซีเอ็นลูปครับแล้วก็ตามมาด้วยอีกคันหนึ่งครับ ใครเอ่ย
โอ้โหพี่ดู CN รู้ปั๊บแหมวิ่งดุจริงๆ
นะกองเชียร์น่าจะดีใจนะครับ นี่ครับมาครับเนสซี่ครับ
อันดับหนึ่งของเรานะครับ
อาชิริยะหนูเพชรครับคุณถูกต้องแล้วครับบอกว่าพวกเราต้องได้กาแฟครับถูกต้องครับ นี่ครับมาดูครับมาดูเน็กซี่ครับนี่ครับเยาวชนครับอากิโกะอากิโกะรู้ป่ะอากิโกะคืออะไร
คืออะไรพี่
ลูกอม
อ๋อ
เป็นลูกอมอากิโกะนะครับตอนแรกผมก็งงว่าอะไรอ๋อคือลูกอมเมื่อวานคุณพ่อมาให้ นะครับเอ้ยซีลูปแซงขึ้นมาแล้วครับซีลูปแซงบ๊อบบี้ได้ครับไม่น่าเชื่อครับดูครับ
โอ้โห มาตอนไหนครับเนี่ย
เป็นไงครับอดหลับอดนอนไม่ทำโอ้โหทำแต่รถครับหลังคงหลังคาไม่ทำแล้วครับ
เรียกว่าทำรถจนโกรธครับทำรถจนโกรธ
โอ้โหเน็กซี่ลุยๆฮะเอานี่ครับดูครับ101ครับนี่ครับจาก CN Loop ครับหลังคาโมเดิร์นสไตล์ฮะดูเจ้าของ
โอ้
C Loop เขาเรียกอะไรเจ้าทัพฮะ ผู้บริหารจาก C Loop ครับดูขับนี่ฮะวัยรุ่นทุ่งสงฮะดูฮะล้อหน้าสีแดงล้อหลังสีเขียวครับโอ้โหรถแกจะลูกกวาดไปไหนฮะ เอาไล่ขึ้นมาแล้วครับเอาแล้วครับมาเจอเปาโลแล้วครับเปาโลงงครับเปาโลไองงละอะไรพวกยูขับกันอย่างนี้
เปาโล มาจากไหน
<laughs> มาจากไหน แต่โหโอ้โหดูฮะดูสอดเข้ามาครับโอ้โหยังได้อยู่ไหมยังบังได้อยู่เปาโลไม่ยอม
โอ้โหหาเหลี่ยมครับ
โอ้โหแกกลับโหดจริงๆครับซีลูปคันนี้ฮะ
101ครับกรรมการ
อธิชัยชนะคตครับวัยรุ่นทุ่งสง
เอาแล้วเหมือนมีรถหลุดไปนะครับพี่
ออกจากการขันครับน่าจะ มีปัญหาก็จอดไปครับข้างทางไปครับ มาดูตรงนี้ต่อดีกว่าครับ โหเหลือ2รอบครับคุณผู้ชมครับอ้าวยังไงครับโอ้โห
เจอรถช้าหนึ่งคัน จับรถช้าครับผม
ต้องเปิดให้ครับเปิดทางให้ครับรถเยอะมากครับ รถเยอะมากครับบอกเลยครับในรุ่นนี้ครับ C15
เอาใจช่วยเซียนรูปกันนะครับแหม
นะครับ นี่ครับมาดูผู้นำครับนี่ฮะน้องเน็กซี่ครับ โอ้เน็กซี่นี่มงคลคำสูงเชียร์อยู่นะครับพี่เอกฮะพี่เอกไม่ยอมมาฮะพี่เอกเปิดดูอยู่ฮะ พี่เอกเบจิกผมฮะ โอ้โหดูฮะเน็กซี่ขับดีนะครับรถคันนี้นะครับของเน็กซี่เนี่ยก็คือ Vios น่าจะ แรงม้าไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ด้วยความเป็นฝีมือนะฮะของเยาวชนนะครับน้องเน็กซี่
ฝีมือ เนี่ยครับ
นะครับขยับขึ้นมาเรื่อยๆและอันนี้ครับดูเยาวชนนะดูเยาวชนบ้างครับดูเยาวชนครับเยาวชนนะดูมันจะเลี้ยวมันเลี้ยวได้ไหมนั่นแหละโอ้โหดูโอ้ตะนกฮะอธิชัยชนะคตครับ
เยาวชน โอ้โห
เขาเดือดทุกเลสจริงๆฮะ
โอ้โห
โอ้โห
เปาโล งงเลยครับจังหวะนี้
เปาโลบอกโอ้โหงงฮะเจอแบบนี้งงครับ คนอื่น
last lap แล้วนะครับ
เอา รอบสุดท้ายแล้วเหรอโอ้โห
โอ้โห เซียนรูครับ
ตามมาไกลๆครับตามมาไกลก็คือวิรัตกันเกตนะเอาตามมาอีกคันหนึ่งนะครับนี่ครับตอนนี้ภาพมาจับอยู่ในกลุ่มนี้นะครับเป็นอันดับ3อันดับ4นะครับอนะครับ
เป็นเปาโลโลมากับอธิชัยชนะคตนะครับ
ใช่ครับผู้นำนี่นำไปแล้วครับนรรัตน์อภิวาทนะครับนี่ฮะนี่ฮะเรียกแต่น้องเน็กซี่ครับจริงๆแล้วชื่อนรรัตน์อภิวาทนะครับจำชื่อนี้ไว้ดีนะฮะ
อากิโกะครับแม่
อาคิโกะลูกอมอร่อยอร่อยของเขานะฮะ และตามมาด้วยคชาพันธ์แสงงามครับยังดีครับโอ้โหรู้สึกว่าคชาพันธ์แสงงามครับกลับมาในปีนี้นี่ขับรถได้ดีขึ้นเยอะมากๆนะครับ
ใช่ครับผม
ขึ้นมาเป็นอันดับ2เลยนะครับ แล้วก็มีรถช้าอยู่หนึ่งคันครับ
โอ้โหเยาวชนสมัยนี้นี่นะ ผมบอกเลยว่าถ้าได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองนี่ไปไกลกันทุกคนครับ
อ๋อ ใช่ครับนี่ครับเดี๋ยวแซงหน่อยฮะอภิชาติหลบให้ฮะอภิชาติหาก้าถึงก็หลบฮะเปิดทางครับเอาแล้วครับ
เอาแล้วดู เมื่อกี้จอแวบๆเห็น CN Loop นะพี่
มาแล้วครับนี่ครับดูครับนี่ครับ เน็กซี่ครับเน็กซี่ครับ
ซี่
เน็กซี่ครับ โอ้โหโอ้โหมาแล้วครับเน็กซี่เน็กซี่แหวกเข้ามาแล้วรับลงหลักลุกไปแล้วครับโอ้โห
รับลงหมากลุกไปครับผม อันดับ 2เป็นชนะคตนะครับผม
คชาพันธ์แสงงามครับ
คชาพันธ์นะครับ
แล้วอันดับ3คือเปาโลครับอันดับ4คืออธิชัยชนะพจน์ครับอันดับ5ที่ดูตรงนี้น่าจะเป็นของวิรัตครับ
วิรัตกันเกตนะครับ
นี่ครับโอ้โหพีรพัฒน์รถนายสวยมากครับสนามนี้666
โอ้จบอันดับ6นะครับธีรพัฒน์พิมพาเรือ
เลข666แล้วก็ได้อันดับ6แล้วก็ตามไปด้วยคุณโน้ตนะครับ
ครับ คุณโน้ตครับกิตติระคชมหิตนะครับผม
แหมสุดยอดจริงๆครับ
น่าเสียดายนะครับสำหรับคุณโน้ต
ใช่ครับคุณโน้ตใจร้อนไปนิดนึงครับหมุนออกไปครับแต่ก็กลับเข้ามาสู่การแข่งขันได้และนี่ฮะ น้องเน็กซี่ฮะน้องเน็กซี่
The Winner ของเราครับ
นี่แหละครับนรรัตน์อภิวาทครับจำชื่อนี้ให้ดีๆครับ
นรรัตน์อภิวาท
จำชื่อนี้ให้ดีๆครับทุกคนครับจากอากิโกะนะครับ อันดับ1 overall ในรุ่นนี้ครับ C15 นะครับ
วีออสนะครับแหม
เดี๋ยวเรามี Vios ปีศาจอีกคันหนึ่งฮะ
เนี่ยอันนี้น่าติดตามครับอันนี้น่าติดตาม
อ้าวสรุปอันดับนิดนึงครับ
นะครับอันดับที่1เป็น125นรรัตน์อภิวาทนะครับอันดับที่2เป็นคชาพันธ์แสนงาม147ครับและอันดับที่3เป็น193เปาโลโลมาอันดับ4เป็นอาทิชัยชนะคตครับอันดับ5เป็นวิรัตกันเกตนะครับ
สุดยอดครับยินดีด้วยครับนักแข่งทุกท่านครับ
ยินดีกับนักแข่งทุกท่านจริงๆนะครับ
เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ก่อนไหมเดี๋ยวไปดูไฮไลท์แล้วเดี๋ยวเข้ามา parc fermé เนาะ
ใช่ครับมาเจอกันที่
ไป
parc fermé กันนะครับ
แม่เมื่อกี้ดูไฮไลท์แล้วเป็นไงน้อง
โอ้โห
สนุกไหม
สนุกมากเลยครับสำหรับ
นะภาพแอคชั่นมันๆนะแหมตามโค้งต่างๆนะฮะ
อืม
เดี๋ยวเราก็จะมาดู
บริเวณ
ชมหน้านักแข่งนะ
ครับผม
บริเวณ parc fermé บรรยากาศดีจริงๆฮะ
ปาร์คเฟิร์ม แหมวันนี้นี่ถือว่าอากาศกำลังดีครับ
ถือว่าดีฮะ เย็นเลยฮะ เย็นเลยฮะดูแดด <laughs> นะครับใคร ที่เชียร์กองเชียร์นะครับก็เชียร์กันเข้ามานะครับเรามีวันนี้เราแข่งทั้งหมด12รุ่นการแข่งขันนะครับในสนาม1นะครับพรุ่งนี้ก็เป็นสนาม2กับอีก17รุ่นการแข่งขันนะครับ
ใช่ครับผม
ส่วนรุ่นไฮไลท์เดี๋ยวมารอดูครับกับ ISUZU นะครับ 3.0 และ 1.9 นะครับอีกไม่กี่รุ่นแล้วก็จะถึงนะครับ ตอนนี้ครับบรรยากาศสดๆตรงนี้ครับนี่ฮะสนามพีระเซอร์กิตพัทยาครับความยาว 2.4 กิโล เรียกว่าสนามอาจารย์ของหลายๆท่านเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ครับผม มีโค้งทั้งหมด13โค้งนะครับ
ใช่ฮะ กองเชียร์เยอะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขากำลังจะเข้า parc fermé ครับรถเยอะไงฮะกว่าจะกลับมาถึงเนี่ย นะ โอ้สวัสดีครับทอมมี่ปิงโอ้โหทอมมี่ปิงฮะนี่ก็นักแข่งอีกหนึ่งคนครับ ทักทายครับทอมมี่ปิงฮะคิดถึงนะครับทอมมี่ปิง นักแข่งจาก Nexter นะครับ <coughs> ดูบรรยากาศสดๆตรงนี้ครับนี่ครับสนามแรกนะครับ รถยาวมากฮะ ตอนนี้คือหัวแถวกำลังจะเข้าครับท้ายแถวอยู่นู่นฮะพัทยากลางฮะ ยาวเหลือเกิน
จะไปหาดจอมเทียนกันแล้วนะครับแหม
ใช่ เดี๋ยวรุ่นหน้านะครับก็จะเป็นการแข่งขันของโตโยครับกับ F1S F1.5 นะครับมารออยู่แล้วนะครับ ยังไงฮะภาพยังไงฮะจะเข้า parc fermé ไหมฮะ
เราก็รออยู่นะครับ
เราก็ดูกันสดๆไปตรงนี้นะฮะผมก็ทักทายทุกคนแล้วครับ
ครับทางบ้านพิมพ์เข้ามากันได้นะครับแหมอยากคุยอะไรกับพวกเราพิมพ์เข้ามาเลยครับ
นี่มาแล้วครับนี่ฮะ143นะใครอ่ะ143
นี่ 143เป็นพงศิษฐ์พิลึกนะครับผม
อ๋อนี่ของรถของพงศิษฐ์พิลึกนะ เพิ่งจะเห็นโฉมหน้าของพงศิษฐ์เหมือนกัน นะครับอ่ะแล้วก็เข้ามาแล้วครับทยอยเข้ามาครับนี่ครับ119 ครับไม่ใช่ใครแล้วครับ19นะครับ
19 ครับ
ลงเข้ามาครับ วิสุธรรม อ๋อโอ้โหเหนื่อยเหนื่อยพักก่อนนะครับอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าให้นักแข่งเขาเข้าไปพักกันก่อนเลยดีกว่าครับเพราะต้องแข่งกันรุ่นต่อไปนะครับเดี๋ยวสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวครับ
ใช่ครับผม